ถ้าสินค้าเหล่านี้มีคุณภาพแล้วทำไมโรงงานที่ผลิตรถยนต์จึงไม่ผลิตออกมา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมมาตอบคำถามนะครับที่หลายๆคนเนี่ยส่งคำถามเข้ามาในเพจกันนะครับว่าถ้าสินค้าเหล่านี้มีคุณภาพแล้วทำไมโรงงานที่ผลิตรถยนต์จึงไม่ผลิตออกมาที่บริษัทผลิตรถไม่ผลิตสิ่งเหล่านี้ออกมาก็เพราะว่าการผลิตรถยนต์แต่ละครั้งต้องผลิตเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดและมาตรฐานตรงนั้นอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับความต้องการของคนแต่ละคนอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละคนมีความชื่นชอบไม่เหมือนกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่น
เวลาแซงก็จะไม่ค่อยพ้นหรือว่าแซงจะหนืดนิดนึง
ก่อนติดตั้งบอกเลยว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้โดยปกติแล้วก็จะหนืดๆนะครับก็คือการออกตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะหนืดอยู่แล้ว
ครับผม
ก่อนติดเนี่ยโอ้โหเหยียบกว่าจะขึ้นกว่าจะมาครับ อืดมาก
บอกไว้ก่อนนะครับว่ารถที่ผลิตออกมาจากโรงงานทุกคันประสิทธิภาพดีได้มาตรฐานนะครับทุกคันมาตรฐานเดียวกันหมดเลยนะครับของแต่ละบริษัทเขาผลิตออกมาดีอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าความรู้สึกของคนขับกับคำว่ามาตรฐานของบริษัทอาจจะรู้สึกห่างกันนิดนึงนะครับอย่างเช่นเราออกรถมาใหม่ๆเราอาจจะรู้สึกได้ว่าเอ๊ะทำไมรถเรามันอืดๆสำหรับคนที่มีปัญหารถอืดในกรณีที่รถยังไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายเพิ่งจะออกมาด้วยซ้ำไปนั่นหมายความว่าเขากำลังต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพบางอย่างอุปกรณ์ของเราก็ช่วยตอบโจทย์ในด้านนี้ได้เพราะฉะนั้นครับใครที่ได้สินค้าของเราไปนะครับไม่ว่าคุณจะมีปัญหาหรือคุณอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ เรามีทั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้ามีทั้ง Air Forcing แล้วก็ตัว Boost Coil สินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเราผลิตออกมานะครับเป็นสินค้าที่มันตรงรุ่นนะครับปลั๊กตรงรุ่นค่าตรงรุ่นทุกอย่างผ่านการเทสทั้งหมดนำไปใช้งานเห็นผลชัดเจนแน่นอนนะครับสิ่งที่เราจะวัดผลกับลูกค้าหนึ่งเลยเราวัดผลเป็นค่าตัวเลขได้นะครับเรามีเครื่องมือในการที่จะจับวัดค่าต่างๆได้นะครับใครที่อยากจะลองวัดค่าต่างๆดูมาที่บริษัทเราได้มาที่ช็อปเราได้นะครับสองคือเราวัดผลจากการจับความรู้สึกของลูกค้าเลย
เป็นยังไงบ้างครับลูกค้าครับหลังจากที่ได้ติดตั้งไปแล้ว
โอ้ยโอเคเลยครับเหยียบมาเหยียบมาเลยครับเร่งดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ
การออกตัวค่อนข้างที่จะได้ดีขึ้นและก็เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ใช้แค่โหมด 6 นะครับ
ครับผม
ยังรู้สึกประทับใจมากเลย
นะครับก่อนใส่หลังใส่ต้องมีความรู้สึกที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นครับสำหรับคำถามนี้น่าจะชัดเจนเนาะว่าที่บริษัทผลิตรถไม่ผลิตสิ่งเหล่านี้ออกมาก็เพราะว่าการผลิตรถยนต์แต่ละครั้งต้องผลิตเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดและมาตรฐานตรงนั้นอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับความต้องการของคนแต่ละคนอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละคนมีความชื่นชอบไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับและโอกาสหน้าจะลองมาดูกันว่าคำถามไหนที่น่าจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันอีกนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ